คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม War Robot อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม ไม่ใช่สายเติม แล้วก็ ก็ไม่ใช่สายฟรีเช่นกันนะครับ ผมเป็นสายบอทที่ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นพวกสายที่คนเขาก็จะงงๆนะครับ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงใน War Robot นะครับ มันเกิดขึ้นได้นะทุกคน ทุกคนจะบอกว่า อืม การที่เรามาทำตัวบอทเนี่ยเนี่ยหน้าตา หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน ตัวบอทนี้หน้าตามันจะเป็นลักษณะแปลกๆนะที่มีปืนแปลกๆของแปลกๆนะครับ ในที่ตรงนี้คือตอนเวลาที่เราใส่นะครับปืนผมที่ใส่เนี่ยจะเป็นปืนประเภทที่ยิงย้อยแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าแล้วก็ลงพื้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปืนพวกนี้มันจะเป็นปืนที่ จะเรียกว่าค่อนข้างจะ ค่อนค่อนข้างจะแรงนะแต่ว่ามันคือปืนที่แม่นยำนะครับคือยังไงอะตอนเวลาที่เราไปบอทนะครับตอนเวลาที่เราลงฟาร์มเนี่ยเราจะต้องทำให้ ปืนอะมันโดนให้ได้ ถ้าไม่โดนเนี่ยเราจะโดนทำโทษนะครับ แล้วในที่เนี้ย ผมมีกี่ตัวบ้างนะครับที่สามารถทำได้ มันจะมีพวกตัวบินนะครับส่วนใหญ่เป็นตัวบินนั่นแหละ ที่เอามาบอทได้นะครับ ผมผมอยู่ลีกเท่าไหร่นะครับทุกคน เอ่อตอนนี้ผมลดลีกลงมาต่ำมากนะแต่ว่ามันก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งผมก็อาศัยอยู่แถวๆนี้ ซึ่งมันไม่ ไม่ปวดสมองไม่รกสมองดินะครับทุกคน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันไม่รกสมองสภาพไหนนะครับ เฮ้ยทำไมมัน มันเป็นยานแบบนี้วะ เอาแล้วไงล่ะ เอาแล้วไงล่ะชีวิต เฮ้ย คิดหนักเลยครับ คือเอ่อผมควรใส่ไอ้เนบูล่าป่ะไม่ใช่เนบูล่าแหละไอ้มันเป็นอะไรนะเขาเรียกเนบูล่าเนบูโร แต่จริงๆแค่นี้มันก็ยิงเราไม่เข้าแล้วครับทุกคน พูดตรงๆนะ อ้าวจะทำอะไรผมอะ เรียบร้อยไปหนึ่ง มันกะจะยิงผมสินะ โอ้โหบางบางเป็นกล้วยทอดเลย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันจะเอาผมวะ อันแน่ อันนี้อะไรเนี่ย ทำไมบางจังอะ <laughs> น้องบางจังครับ เฮ้ยโดนปืนไอ้นี่โดนปืนนี่ยิงเฮ้ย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  จังสี่มันต้องถอน ปืนมันแรงนะ ศัตรูแทบไม่มีโอกาสได้โต้ตอบเลยพี่เอ้ย ปืนมันแรงแค่มาร์คสองก็แรงอะ ทำอะไรเนี่ย ไล่ครับไล่กวดครับไม่เอาไว้ครับตัวแบบนี้อันตราย เฮ้ย โอ้มีการ ไปไปไป ไปไหนก็ไป โดนอะไรเนี่ย จะตามมานะมึงโดนยิงตายนะมึง อะไรเนี่ยอยู่ข้างหลังผมเองเหรอ ถ้ามันพุ่งใส่ผมมันก็ชนะแล้วปะ เออ แหม อันนี้อะไรอะ รถฮวบฮวบเลย รถฮวบฮวบ มันยังจะตามมาอีกเอ้ย ของนี่เครียดจริงๆเลย นี่ เอาไปตาบอดกันให้หมด แรงแบบนี้ไม่มีใครเกินใคร แต่เลือดมึงก็เยอะเกินลูกพี่เอ้ย ตามมาด้วยมีการตาม ไม่ยอมอ่ะยิงเป็นแสนยิงเป็นล้านยังไม่ตายเลยพี่เอ้ย ทุกคนครับ อยากได้ตัวมาแก้ทางตัวนี้จัง หาตัวที่อันนี้โดดโดดโดดอัดหน้ามันเอาเฮ้ย ตัวผมอยู่ไหนเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โชว์ไก่ไปหนึ่ง เฮ้ย ทุกคนครับ คือตัวไหนบ้างจะโดนเนิร์ฟนะลูกพี่ลูกพี่ลูกน้อง คือตัวนี้ไม่โดนหรอกพี่ไม่มีทางโดนเว้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 มันตาม ตามเอ๊ะมันไม่ยอม โอ้ย โอ้ย เล่นกับไก่ก็อย่างนี้เลยครับทุกคนเอ๊ะ นี่ ยิงเข้าไหม ยิงไม่เข้าครับเป็นไงล่ะ ปืนเวลน้อยอ่ะมึงอ่ะ <laughs> โดนยิงแง่เตะนี่ ไม่มีระบบป้องกันเพราะว่า มันบางไง โอ้ยขำเลย เอาเอาเอาตายโอ้ยยังโง่ใช่ไหม อันแน่ มีการบินนะว่าไอ้นี่ด้วยทุกคนอุ้ยไก่ไก่น่ารัก ไอ้เหี้ยไก่โดนสองสามนัดจะตายเลยว่ะครับทุกคน โอ้ยโคตรน่าสงสารเลย ยิงไปห้าแสน อ่าเก็บฐานดีกว่าเดี๋ยวแม่งกดรายงานผมครับทุกคน <laughs> เนี่ยนี่แหละครับน้องๆ จะว่าไปอ่ะนานๆทีเราเราจะได้เจอกันนะครับมัน จะต้องพูดว่าเอ่อสิ่งนักฟาร์มเตือนนักขุด มันหมายถึงยังไงนะครับ ผมฟาร์มเกมก็ฟาร์มเกมอยู่หลายเกมเนาะก็เลยคิดว่าเออเรามาฟาร์มเกม war robots เนี่ย มันจะเป็นอะไรไปเออมันก็แค่ข้ออ้างของพวกขี้เกียจอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่นะครับคือเพื่อความสบายใจ คำว่าเพื่อความสบายใจนี่มันนับรวมเป็นเหมือนอุปนิสัยของใครสักคนหนึ่งที่ ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว มันไม่มีใครแบบว่าต้องมานั่งแบบว่าต้องมานั่งแบบเจอไอ้เนี่ยแต่ว่าไก่อะแม่งต้องมานั่งเจอกูไอ้เหี้ยทุกตา แม่งเครียดเลยนะบอกเลย ไก่ที่แม่งมาเจอผมเนี่ยแม่งเครียดเลยนะ เอ๊ะ นี่ เนี่ยตัวนี้แค่ตัวเดียวครับทุกคน จริงๆจริงๆตัวนี้แค่ตัวเดียวเนี่ยก็สามารถเก็บเก็บยกตีได้แหละเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราจะเก็บยกตียังไงถ้าเราไม่โดนของแรงแบบ Mark สามไปก่อนนะครับ ก็จะไม่มีทางตายง่าย แต่ว่าตัวนี้จะโดน nerf ไหมเรื่องเลือดเทาผมคิดว่าโดนครับ แล้วก็ตัวอื่นอย่างเช่นตัวนี้ โดนครับแต่ไม่มากตัวนี้จะโดนไม่มากเพราะยังเป็นตัวใหม่อยู่แต่ผมมองว่าอนาคตถึงจะโดนก็ไม่มีปัญหาอะไรกับมันหรอก ปรึบ เรียบร้อย โอ้โห นี่แม่ง นี่แม่งหลอยกันอย่างกะหรี่ห้าพัน นั่น มันหลอยผมแล้ว มันหลอยผมแล้ว อะไรนั่นน่ะ เฮ้ย อ้าว ห้าวไงลูกพี่ ติดห้าว ไปยึดฐานกันแป๊บนึง จะยังไงก็แล้วแต่ ยึดฐานให้ได้ก่อน อ่าอ่าอ่าเพื่อนหายตัว เพื่อนตาย น่าสงสารนะครับน้องๆ ศัตรูก็เล่นทีเผลออย่างเดียวเลย ปึ๊บ โอ้นัดเดียวแตกเลย จริงๆก็ปล่อยให้ศัตรูมันบุกบ้างก็ได้นะ เราไม่เห็นต้องไปจงล้างจองผลาญขนาดนั้น พูดจริงดิ แม่งยิงทีเดียวนี่โล่หายหมดแล้วเนี่ย แปลว่ายิงทีสามแสนเลยเหรอ มันคงโมเมนปะวะ ตายตายมึงตาย เฮ้ยเฮ้ยปืนที่อะไรยิงแรงขนาดนั้นนะ ปืนโค้งอะดิเฮีย ถ้าแม่งยิงปืนโค้งใส่ผมนี่ผมตายหาได้นะเนี่ย อ๋อ ที่ว่ามันแรงๆนี่เป็นเพราะ เป็นเพราะไอ้นี่ มีคนโยง เฮ้ย มันเอา มันเอาตัวเฮียอะไรมายิงเลยผม กลัวว่าแม่งจะเป็นเวลร้อยห้าสิบด้วย นั่นไง กูว่าแล้ว แม่งเอาไททันลงก่อนกูอีก เวลร้อยเลยพี่ อ่ะนี่ยิงหัวแม่งดีกว่า เอาไปเดท เออ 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 เฮียยิงยังไงเนี่ย ทำได้ไงวะ โคตรเจ๋ง ปล่อยให้เขาได้เล่นหน่อยเถอะ ยิงแม่งไอ้เหี้ย โดนไปซะ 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 ชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้ เอาให้มันทรมาน เอาให้มันทรมานเอ้ย ไม่ใช่ชีวิตมันทรมานจริงนะรันทดมากเลย กระโดดตัดหน้าไอ้เหี้ย เฮ้ย มีแดดชิบหาย เหี้ยหนีไอ้สัส ถึงกับหนีเลยเหี้ยโดนเดทไล่ฆ่า โดนเฮชิ ultimate เฮชิไล่ฆ่าไอ้สัตว์กลัวไอ้เหี้ย กลัวไอ้สัตว์ โอ้ยเอ้ย นี่ไง Mark สามไม่เอา Mark สามมาเล่นกูก็คิดอยู่ทำไม น่าสงสารเกินครับพี่ๆน้องๆ อ๋อเราถึงว่าทำไมมันดูหนาๆมันโดนผมยิงคู่เอา ตอนแรกมันก็ไม่คิดหรอกว่าจะเจอผมอะ แต่แบบเนี่ยนานๆทีมันจะเจอแบบเดียวกันอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่มันแบบมาแพ้ทางผมไง แพ้ทางแบบแพ้ทางมากๆอะเพราะว่าผมเป็นสายโล่ครับ <coughs> ก็ไม่ต่างฝ่ายต่างไม่ได้เล่นจริงนะทุกคน เออไม่ได้เล่นจริงเล่นจังอะไรก็มา มาโง่ๆเลย แต่ว่าผมไม่มีตัว ultimate เลยนะปืน ultimate มีแค่กระบอกเดียวทุกคน นั่นแหละครับทุกคนครับ ก็ถ้าคิดว่าตัวไหนจะโดน nerf บ้างตัวนี้โดน nerf ไปแล้วนะ แต่ผมมีโดรนมาเฉยๆผมก็เลยยังเล่นอยู่นะครับ โดรนมันเฉยๆ เฉยๆจริงๆเดี๋ยวผมว่าลองจะลองอัพอัพโดรนเป็นนี่ดูว่ามันจะเพิ่ม damage ให้ไหมตอนเวลาบินตลอดนะครับถ้าเพิ่ม damage ให้เนี่ย มันน่าเอาไปติดตัวเฮียนี่นะทุกคน มันน่าไปติดตัวนี้นะ เอ่อไหนนะไอ้นี่ เอาเอาแค่เอาแค่เปอร์เซ็นต์เอาแค่เปอร์เซ็นต์ความเสียหายนะครับ อ่าเราเอาแค่เปอร์เซ็นต์ความเสียหายแล้วก็เอานี่ นะครับในขณะที่หุ่นยนต์ลอยอยู่ในอากาศประมาณนี้นะครับถ้าลอยอยู่ในอากาศจะเพิ่มเพิ่มความเสียหายอาวุธในตัวอะไรประมาณนี้เอ๊ะใช่ปะวะ หุ่นยนต์ลอยนะจะสะสม จะสะสมเอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายของอาวุธในตัว อาวุธในตัว เอฟเฟกต์ความเสียหายของอาวุธในตัว มันก็ต้องเป็นตัวนี้ดิ แล้วมีตัวไหนอีกที่ที่บินอยู่แล้วสร้างความเสียหายของอาวุธในตัวมีหลายตัวนะที่บินแล้วก็สร้างความเสียหายอาวุธในตัว แล้วผมไม่รู้ว่ายิงอยู่มันจะไอ้นี่ได้ไหมตอนเวลาครับตอนเวลายิงนี่นี่ตัวนี้ก็ได้เนี่ย ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกัน บินบินอยู่เราก็สร้างความเสียหายอาวุธในตัว ตัวไหนอีกเอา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 นี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่าเราจะได้รู้เลยว่าตัวไหนบ้างนะครับกับโดรน ก็ตัวนี้โอกวงนะครับ แล้วก็ เฮอร์ปี้เฮอร์ปี้ถ้าเอาโดรนนี้ไปติดก็คาดว่าจะแรงเหมือนกันฮอกนะครับแล้วก็ฟาร์เนียนะครับบินอยู่ เซราฟเหมือนกันนะครับน่าจะได้น่าจะได้รับ buff แต่ไม่รู้ว่า buff แบบไหนนะครับแล้วก็ เซราฟความเสียหายอาวุธในตัวแต่ว่าพวกตัวที่ฮิวเลือดเทาได้จะเป็นพวกคอนดอร์นะครับตัวนี้คือผมมีตัว limited มันเดี๋ยวจะลองติดดู นะครับทุกคนแต่ว่าก็อันนี้ก็แค่ความสงสัยครับมันโดน nerf ไปแล้วก็ แล้วก็ไททันนะครับที่โดน nerf ไปแล้วก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวที่ผมเล่นอยู่เนี่ยโดน nerf ไปแล้วเพราะว่ามันเป็นตัวที่ตอนนี้เขาเล่นเอาไปเล่นระยะประชิดกันนะ ปืนลูกซองนะครับทุกคน นะปืนลูกซอง ติดปืนลูกซองแล้วก็กระโดดยับยับเลยปัจจุบันตัวที่โกงบ้างก็จะมีตัวนี้นะครับ ทำไมมันมีปีสองพันยี่สิบหกโผล่ขึ้นมาอย่างนี้วะเนี่ย ชีวิต เนี่ยครับตัวนี้นะครับ โดดไปแป๊บเดียวตายเลยตัวนี้ไม่โหดเท่าไหร่ แต่ถ้าผมจะเปลี่ยนผมเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าเปลี่ยนให้ดูว่ามีไททันตัวไหนบ้างตัวที่บินได้ก็ยังโหดอยู่แต่ก็แล้วแล้วแต่ครับถ้าอัพตันมันก็โหดหมด นั่นแหละครับทุกคน